เดิมๆรถมีแค่ตัวแซงนะครับ ข้างล่างนะครับที่เป็นเหล็กกลมๆนะครับ แล้วเราก็เพิ่มตัวแหลกขึ้นไปชั้นหนึ่งครับ แหลกชั้นบนนี่กางเต็นท์นอนได้เลยครับ ให้ดู มุมจากด้านท้ายนะครับ นี่นะฮะ ข้างในนี่สามารถเอารถวิบากเข้าไปใส่ได้คันหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับมุมมองข้างนี้เห็นชัดๆนะครับ ตัวแหลกกว้างมากครับด้านบน สวัสดีครับพบกันแล้วครับกับ Tony Spark นะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูครับมีรถยนต์ Mitsubishi Titan คันหนึ่งนะครับ เขาใส่แซงที่กระบะไว้นะฮะ ก็อยากได้แหลก แบบหลังคารถตู้นะครับ แหลกยาวๆเพื่อที่ให้สามารถขึ้นไปกางเต็นท์หรือว่านั่งเล่นได้นะครับ แต่เนี้ยต้องทำขาต่อจากแซงขึ้นไปนะครับเพราะว่าด้านล่างเขาจะใส่รถมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ เดี๋ยวไปดูงานที่ผมทำกันดีกว่าครับ เหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะขึ้นงานจริงนะครับทุกงานนะครับเราจะทำแบบนะครับในคอมพิวเตอร์ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ เพื่อให้รู้ว่าตรงตามคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะฮะ ถ้าถูกใจลูกค้าแล้วลูกค้าโอเคเราก็ถึงไปขึ้นงานจริงนะครับ ข้อดีของการทำแบบในคอมพิวเตอร์คือหนึ่งคือลูกค้าสามารถเห็นแบบแล้วก็ตอบได้เลยว่าโอเคหรือเปล่าแล้วก็สอง คือเราสามารถวัดระยะ ความกว้างความยาวทุกส่วนเลยนะครับจากในแบบเวลาเราขึ้นงานจริงนะครับทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วนะฮะ นี่ครับไททัน ที่เคยใส่แหลกหลังคานะครับที่ต่อขึ้นไปจากแซงขอบกระบะนะครับ พอดีวันนั้นทำเสร็จแล้วมืดเกินครับ เลยไม่มีโอกาสได้ถ่ายรีวิวครับ วันนี้ป๋ากลับมาให้ติดออนนิ่งด้านข้างเพิ่มอีกทีครับ อันนี้ไฟพอสว่างอยู่ครับเดี๋ยวถ่ายรีวิวใกล้ๆให้ดูหน่อยครับ นี่ครับส่วนตรงด้านหน้านะครับ มีช่องใส่ไฟสปอตไลท์ด้วยนะครับ นี่ฮะ พื้น ด้านบนครับเป็นพื้นตะแกรงครับ มีสองชั้นนะครับ ด้านบนสุดนะครับเป็นถาดยาวนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่คุมหัวเก่งมานะครับ ก็สำหรับวางของได้ครับมีพื้นตะแกรงเหมือนกันครับ นี่ครับ ป๋าโชว์เปิดไฟสปอตไลท์ให้ดูครับ สว่างจ้าเลยครับตาแตก นี่รถป๋ายังป้ายแดงอยู่เลยครับป้ายแดงคันแรกเลยครับ ที่มาให้อู่เราทำให้ครับ มุมมองด้านข้างครับ เนี่ยเดิมๆรถมีแค่ตัวแซงนะครับ ข้างล่างนะครับที่เป็นเหล็กกลมๆนะครับ แล้วเราก็เพิ่มตัว rack ขึ้นไปชั้นหนึ่งครับ rack ชั้นบนนี่กางเต็นท์นอนได้เลยครับ ให้ดู มุมจากด้านท้ายนะครับ นี่นะฮะ ข้างในนี่สามารถเอารถวิบากเข้าไปใส่ได้คันหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับมุมมองข้างนี้เห็นชัดๆนะครับ ตัวแหลกกว้างมากครับด้านบน กางเต็นท์นอนได้เลยครับ ตัวไฟสปอตไลท์นะครับเราก็ซ่อนอยู่ด้านในครับ ไม่ยื่นเลยจากตัว rack ออกมานะครับ ด้านหลังไฟสปอตไลท์ก็จะมี ขาสำหรับป้องกันสิ่งของมากระแทกไฟครับเวลาใส่ของ ข้างบนหัวเก๋งนะครับ ช่องเก็บของด้านในก็กว้างมากครับ ใส่ของได้เยอะฮะจริงๆแล้วนอนได้เลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆอันนี้ด้านหลังไฟสปอตไลท์ก็จะมีราวเหล็กครับ ป้องกันเวลาเราใส่ของเข้าไปดันเข้าไปข้างในครับจะได้ไม่กระแทกกับตัวไฟสปอตไลท์นะครับ ติดเสร็จเรียบร้อยครับ awning อันนี้ให้ดูเอารถไปจอดข้างนอกแล้วครับเห็นชัดกว่าเดิมนะครับ ทั้ง rack ทั้ง awning นะครับ เสียดายครับไม่มีโอกาสได้ถ่ายตอนกลางวันสักทีครับเดี๋ยววันไหนต้องไปเที่ยวหาป่าที่เมืองแกลงนะครับได้ถ่าย ทดสอบกาง awning ให้ดูด้วยเลยครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ awning ยาวสามเมตรครับเหมือนเดิมยี่ห้อจิงโจ้เหมือนเดิมครับ รถปิกอัพใส่ awning นะครับ บอกแล้วครับมาที่เรา รถทุกประเภทครับเราจัดทรงให้เป็นรถสไตล์แคมป์ได้หมดเลยนะครับ อยากได้แบบไหนยังไงคุยกันก่อนได้ครับทำแบบในคอมพิวเตอร์ให้ดูก่อนได้ครับ ป๋าลากเทรลเลอร์มาด้วยครับวันนี้ เลยได้ถ่ายรีวิวให้ดูแถมไปด้วยครับ กว้างมากครับ เดี๋ยวถ่ายจากด้านท้ายเข้าไปให้ดูครับ ท้ายเปิดได้ครับ กางออกมาเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้อีกครับ ด้านในครับนอนได้หลายคนเลยครับพื้นที่เหลือๆวันนี้ฝากกันไว้สั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ด้วยรูปภาพสวยๆเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ